สวัสดีครับ สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้นะครับผมจะมารีวิววิธีในการสมัครทุนรัฐบาลไต้หวันนะครับ สำหรับวิธีในการสมัครทุนรัฐบาลไต้หวันนะครับ เพื่อนๆต้องสมัครอยู่ 2 ทางนะครับ ทางแรกก็คือสมัครกับทางมหาวิทยาลัยที่เพื่อนๆสนใจจะศึกษาต่อนะครับ ส่วนที่ 2 เพื่อนๆจะต้องสมัครกับทางสถานทูตไต้หวันประจำประเทศไทยนะครับ เดี๋ยวผมมาเจาะลึกรายละเอียดของแต่ละส่วนกันเลยดีกว่านะครับ สำหรับส่วนแรกนะครับก็คือเพื่อนๆสามารถไปสมัครกับมหาวิทยาลัยต่างๆที่เพื่อนสนใจจะไปศึกษาต่อนะครับ ซึ่งเอกสารในการสมัครของแต่ละมหาวิทยาลัยนะครับ มันก็จะแตกต่างกันไปนะครับ หลักๆที่ใช้ในการสมัครศึกษาต่อก็จะมีใบปริญญานะครับ มี transcript นะครับ มีสำเนาทะเบียนบ้านพาสปอร์ต มี recommendation letter จากอาจารย์หรือว่าหัวหน้างานนะครับ แล้วก็ที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งนะครับ ก็คือคะแนนภาษาอังกฤษหรือคะแนนภาษาจีนนะครับ ถ้าเพื่อนๆสมัครในหลักสูตรภาษาอังกฤษก็ใช้คะแนนภาษาอังกฤษนะครับสำหรับส่วนที่2นะครับ เพื่อนๆจะต้องไปสมัครกับสถานทูตไต้หวันประจำประเทศไทยนะครับ เอกสารที่ใช้ในการสมัครกับสถานทูตไต้หวันประจำประเทศไทยนะครับ ก็จะมีอย่างแรกก็คือใบสมัครนะครับหรือ application form นะครับ อย่างที่ 2 ก็คือใบปริญญาบัตรนะครับ แล้วก็ใบ transcript นะครับ ซึ่งใบปริญญาบัตรและใบ transcript ต้องเป็นภาษาจีนหรือภาษาอังกฤษเท่านั้นนะครับ ถ้าเป็นภาษาไทยก็แปลมาเป็นภาษาจีนหรือภาษาอังกฤษนะครับ อย่างที่3นะครับสำเนาทะเบียนบ้านหรือพาสปอร์ตนะครับ อย่างที่ 4 ก็คือหลักฐานการสมัครของเพื่อนๆที่สมัครกับมหาวิทยาลัยที่เพื่อนๆสนใจจะไปศึกษาต่อนะครับ อาจจะเป็นอีเมลตอบรับจากมหาวิทยาลัยนะครับ หรือว่าเป็นหนังสือตอบรับจากมหาวิทยาลัยนะครับ หรือว่าถ้ามหาวิทยาลัยที่เพื่อนๆสมัครยังไม่มีการตอบรับเข้ามานะครับ เพื่อนๆอาจจะใช้ใบสมัครนะครับ แนบไปกับใบสมัครทุนนะครับ แล้วก็อาจจะใช้ใบในการโอนค่าสมัครเรียนต่อมหาวิทยาลัยนั้นนะครับ เพื่อเป็นหลักฐานว่าเพื่อนๆได้ สมัครมหาวิทยาลัยนั้นไปแล้วนะครับ เอกสารอีกอย่างที่เพื่อนๆต้องใช้นะครับ ก็คือเป็นคะแนนวัดระดับภาษานะครับสำหรับเพื่อนๆที่เรียนในหลักสูตรภาษาอังกฤษนะครับ ต้องใช้คะแนนภาษาอังกฤษนะครับ อาจจะใช้ TOEIC ก็ได้นะครับ 750 ขึ้นไปนะครับ IELTS 6.0 นะครับ หรือว่า TOEFL นะครับ 550 ขึ้นไปนะครับสำหรับเพื่อนๆที่เรียนในหลักสูตรภาษาจีนนะครับ ต้องใช้คะแนน TOCFL นะครับ เป็นการสอบวัดระดับภาษาจีนนะครับ ซึ่งต้องมีระดับ 3 ขึ้นไปนะครับ แล้วก็สำหรับหลักสูตรภาษาจีนนะครับ ไม่รับคะแนน SSK นะครับ และสุดท้ายนะครับก็คือเป็น reference letter นะครับจากเป็นจดหมายแนะนำนะครับ จากอาจารย์ที่มหาวิทยาลัยที่เพื่อนๆจบการศึกษา หรือว่าจะเป็น จดหมายแนะนำจากหัวหน้างานปัจจุบันที่เพื่อนๆทำอยู่ก็ได้นะครับ อย่างน้อย 2 ฉบับนะครับ แล้วก็ต้องปิดผนึกนะครับ แล้วก็เซ็นลายเซ็นกำกับที่ผนึกด้วยนะครับ การสมัครทุนนะครับ ต้องสมัครเป็นคู่ขนานกันไปนะครับ ส่วนแรกก็คือสมัครในส่วนของมหาวิทยาลัยนะครับ อีกส่วนหนึ่งก็คือสมัครของส่วนของสถานทูตนะครับ เป็นคู่ขนานกันไปนะครับ ซึ่งถ้าสมมุติว่าเพื่อนๆได้รับการ ตอบรับจากทางมหาวิทยาลัยนะครับ ไม่ได้ make sure นะครับว่าเพื่อนๆจะได้ทุนจากสถานทูตนะครับ สำหรับการพิจารณาทุนของสถานทูตไต้หวันนะครับ ทางสถานทูตไต้หวันนะครับ จะไม่มีการสอบข้อเขียนนะครับสำหรับทุนรัฐบาลไต้หวันนะครับ วิธีในการพิจารณาทุนก็คือทางสถานทูตนะครับ ก็จะดูจากเอกสารใบสมัครที่เพื่อนๆสมัครไปนะครับ อย่างแรกนะครับ คะแนนภาษานะครับ ต้องผ่านเกณฑ์ขั้นต่ำนะครับ อย่างที่ผมกล่าวไปนะครับ สำหรับผมนะครับคิดว่าส่วนที่สำคัญที่สุดในการพิจารณาของสถานทูตนะครับ ก็จะมาจาก Statement of Purpose หรือว่า Study Plan นะครับ แผนในการศึกษาต่อนะครับ ในส่วนของ Study Plan นะครับ อยากให้เพื่อนๆเขียนให้ดีนะครับ แล้วก็เตรียมตัวให้ดีนะครับ เพราะว่าส่วนนี้ครับเป็นส่วนสำคัญนะครับ ที่จะบอกว่าทำไมเราต้องไปศึกษาในหลักสูตรนี้ทำไมเราถึงอยากไปเรียนที่ไต้หวันนะครับ หลังจากที่เพื่อนๆส่งใบสมัครไปที่สถานทูตแล้วนะครับ สถานทูตก็จะพิจารณาใบสมัครของผู้สมัครทุกคนนะครับ แล้วก็จะคัดเลือกผู้สมัครที่มีโอกาสจะได้ทุนนะครับ เข้ามาสัมภาษณ์ที่สถานทูตนะครับ ซึ่งสถานทูตนะครับจะคัดเลือกประมาณ 2 เท่าของจำนวนทุนที่ให้ในปีนั้นๆนะครับ ยกตัวอย่างเช่นอย่างปีที่แล้วนะครับ ให้ทุน 18 ทุนนะครับ สถานทูตก็จะคัดเลือกผู้สมัครที่มีความเป็นไปได้ที่จะได้รับทุนนะครับ ประมาณ 2 เท่านะครับ ก็คือประมาณ 36 คนเข้ามาสัมภาษณ์นะครับ ซึ่งในทั้งหมด 18 ทุนนะครับที่สถานทูตจะมอบให้กับนักเรียนไทยนะครับ แบ่งออกเป็นทุนสาขาต่างๆนะครับ เฉลี่ยกันไปตามสาขาตามนโยบายของรัฐบาลในปีนั้นๆนะครับ ยกตัวอย่างเช่น สาขาทางด้าน medical อาจจะให้ 5 ทุน สาขาทางด้าน economic อาจจะได้ 5 ทุน สาขาทางวิศวกรรมอาจจะได้ 5 ทุน อะไรประมาณนี้นะครับ ขึ้นอยู่กับนโยบายของรัฐบาลในปีต่างๆนะครับ ซึ่งในวันสัมภาษณ์นะครับ สถานทูตจะแบ่งการสัมภาษณ์เป็นสาขาต่างๆนะครับ ยกตัวอย่างเช่น สาขา medical นะครับ จะเรียกมาสัมภาษณ์ 10 คนแต่จะให้ทุนจริงประมาณ 5 คน สถานทูตก็จะเรียกมาสัมภาษณ์ในวันเดียวกันนะครับ สำหรับขั้นตอนในการสัมภาษณ์นะครับ คนหนึ่งนะครับจะสัมภาษณ์ประมาณ 30 นาทีนะครับ ขั้นตอนนี้ถือว่าเป็นขั้นตอนที่หินที่สุดนะครับ วันนี้นะครับผมก็จะมาแชร์คำถามต่างๆนะครับ ที่ผมเจอมาในช่วงสัมภาษณ์ทุนรัฐบาลไต้หวันนะครับ ก่อนอื่นนะครับเข้าไปนะครับ จะเป็นห้องแบบห้องยาวๆ เป็นห้องประชุมเลยนะครับ แล้วก็มีกรรมการ นั่งอยู่นะครับ3ท่านนะครับ อย่างแรกนะครับที่ไปถึงนะครับเขาก็จะให้เราแนะนำตัวก่อนนะครับ ว่าเราเป็นใครมาจากที่ไหน จบอะไรมานะครับทำไมถึงอยากเรียนต่อสาขานี้นะครับ แล้วก็สาขานี้นะครับ มีประโยชน์อะไรนะครับ อีกอย่างหนึ่งที่สำคัญนะครับทำไมต้องเรียนสาขานี้ที่ประเทศไต้หวันทำไมไม่เรียนที่ประเทศอื่น เราสมัครทุนรัฐบาลอื่นด้วยไหม เราสนใจที่จะมาศึกษาต่อที่ไต้หวัน เพราะอะไร มีเหตุผลอะไรที่เราอยากมาศึกษาต่อที่ไต้หวัน คำถามส่วนใหญ่ก็จะถามเกี่ยวกับเรื่องที่เราสนใจจะเรียนต่อนะครับ ซึ่งเราเป็นคนที่รู้อยู่แล้วนะครับ ว่าเราอยากเรียนเรื่องนี้เพราะอะไร ก็ขอให้เราเตรียมตัวไปนะครับว่า เรื่องที่เราจะเรียนต่อหลักสูตรที่เราจะเรียนต่อมันมีประโยชน์อะไร และหลังจากที่เราเรียนจบกลับมานะครับ เราสามารถทำงานอะไรและไปต่อยอดอะไรได้บ้างนะครับ ซึ่งนะครับในส่วนนี้นะครับขอให้เพื่อนเตรียมตัวดีๆนะครับ ในเรื่องของการตอบคำถามนะครับ เพราะว่า ส่วนนี้เป็นส่วนสำคัญนะครับจำไว้นะครับว่า กรรมการเรียกเรามาสัมภาษณ์นะครับ2เท่านะครับดังนั้นนะครับโอกาสที่เราจะไม่ได้ทุนนะครับก็มีสูงมากนะครับนั่นก็คือ 50-50 นะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับที่มีคำถามเกี่ยวกับการศึกษาต่อที่ประเทศไต้หวันนะครับหรือว่าการใช้ชีวิตที่ไต้หวันนะครับก็คอมเมนต์ได้ที่คอมเมนต์ด้านล่างนะครับเดี๋ยวผมจะอ่านทุกคอมเมนต์แล้วก็จะตอบทุกคอมเมนต์เลยนะครับ